คำพูดบางคำก็ทำให้เราดูโง่ได้เหมือนกัน
อืม จริงค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ทันรู้ตัวเลยนะคะว่า วิธีที่เราพูดหรือคำบางคำที่เราเออใช้บ่อยๆ เนี่ย มันส่งผลต่อภาพลักษณ์เราได้เหมือนกันนะ ให้คนอื่นมองเราเปลี่ยนไปอาจจะดูแบบไม่น่าเชื่อถือ หรือบางทีก็ดูดูวุฒิภาวะน้อยกว่าที่เราเป็นจริง ๆ
ใช่เลยครับ เหมือนเป็นกับดักทางคำพูดที่เราอาจจะไม่ทันระวังเนอะ งั้นเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างที่ควรระวัง อย่างแรกเลย พวกคำติดปากอย่างเอ่ออาแบบว่า พวกนี้จริง ๆ มันก็ธรรมชาตินะครับ เวลาเราคิด แต่ถ้าใช้บ่อยไปนี่สิ
ใช่ค่ะ คือถ้ามันบ่อยเกินไปจริงๆ เนี่ย คนฟังเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราดูไม่ค่อยมั่นใจหรือเปล่า หรือแบบเตรียมตัวมาไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ความน่าเชื่อถือมันลดลงไปเลยค่ะ บางทีนะการหยุดเงียบไปแป๊บหนึ่งเพื่อคิด กลับจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไป
อ๋อ หยุดคิดนิดนึง ดีกว่าพูดเอออาไปเรื่อย
ใช่ค่ะ มันแสดงว่าเราตั้งใจเลือกคำพูดมากกว่า
ๆ แล้วมีอีกอย่างที่คล้าย ๆ กันไหมครับ เรื่องการพูดที่ทำให้ดูไม่มั่นใจ
เดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน
อ๋อ เหมือนพูดดักไว้ก่อน
ใช่ค่ะ มันทำให้เราดูไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่เรากำลังจะพูดหรือว่าจะทำเลย
มันเหมือนเราลดคุณค่าไอเดียตัวเองไปก่อนเลย ทั้งๆที่อาจจะดีก็ได้เนาะ
ถูกต้องค่ะ คนฟังก็จะรู้สึกว่า อ้าว ขนาดเจ้าตัวยังไม่มั่นใจเลย แล้วเราจะเชื่อได้ยังไง มันบั่นทอนความน่าเชื่อถือมากๆค่ะ แทนที่จะพูดแบบนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นมีไอเดียหนึ่งอยากเสนอค่ะ หรือเรื่องนี้จะจัดการให้ค่ะ แบบนี้จะฟังดูมีความรับผิดชอบมั่นใจกว่าเยอะเลย
จริงด้วยครับ แล้วพวกการบ่นหรือพูดแต่เรื่องลบๆล่ะครับ อันนี้น่าจะส่งผลเสียเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ อันนี้ก็สำคัญ การบ่นตลอดเวลาแบบโอ้ยเกลียดงานนี้จัง หรือพูดตำหนิตัวเองซ้ำๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้บรรยากาศแย่ลงนะคะ แต่คนฟังเขาก็รู้สึกแย่ไปด้วย แล้วมันก็สะท้อนทัศนคติของเราด้วย คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่หรือดูฉลาดในการสื่อสาร มักจะพยายามมองหาทางแก้มากกว่ามานั่งบ่นนะคะ
อืม ครับ พอพูดถึงทัศนคติ มันก็น่าจะโยงไปเรื่องการให้เหตุผลแปลก ๆ ที่เรียกว่าตรรกะวิบัติด้วยหรือเปล่าครับ คือฟังเพลินๆเหมือนจะใช่ แต่จริง ๆ มันไม่ใช่ อันนี้ก็น่าจะทำให้ดูไม่ดีได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะตรรกะวิบัติเนี่ยเหมือนเป็นหลุมพรางเลยในการสื่อสาร เช่น พอมีปัญหาก็โทษคนอื่นไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ความผิดฉันแน่ ๆ แบบนี้ หรือเวลาคุยกันเรื่องงานเรื่องไอเดีย แต่ดันไปเอ่อโจมตีตัวตนของอีกฝ่ายแทน แบบโหคนนี้ประสบการณ์ยังน้อยจะไปทำอะไรได้เลยแบบนี้ มันคุยกันต่อยากเลยค่ะ
ครับ การคุยมันก็ไม่คืบหน้า แล้วยังดูไม่ค่อยมีเหตุผลด้วย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนเรื่องวุฒิภาวะเหมือนกัน คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่หรือดูฉลาดในการสื่อสารเขาจะคิดก่อนพูดเสมอ เหมือนที่เขาว่า คิดทุกคำที่พูดแต่ไม่ต้องพูดทุกคำที่คิดนะคะ คือต้องกลั่นกรองก่อน แล้วก็ใช้คำพูดที่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ใช่พูดจาแข็งๆ หรือดูถูกความคิดคนอื่น
การเลือกใช้คำนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ บางทีคำง่าย ๆ ที่เราอาจจะเผลอพูดไป อาจจะส่งผลลบโดยไม่ตั้งใจก็ได้ อย่างเช่น มีคนมาขอบคุณที่เราช่วย แล้วเราตอบว่าไม่มีปัญหา อันนี้มันมีความหมายแฝงอะไรไหมครับ
อ่า ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะคำว่าไม่มีปัญหาเนี่ยถึงจะใช้กันบ่อยๆนะคะ แต่บางทีมันก็ฟังดูเหมือนว่าเอ่อสิ่งที่เขาขอให้ช่วยน่ะ มันเกือบจะเป็นปัญหา หรือมันเคยอาจจะเป็นปัญหาได้ ซึ่งมันต่างจากคำว่า ด้วยความยินดีค่ะ ที่ให้ความรู้สึกบวกแล้วก็เต็มใจมากกว่า
อ๋อ จริงด้วยครับ ความรู้สึกต่างกันเลย
หรืออีกตัวอย่างนะคะ อย่างหัวหน้าที่พูดว่างานง่าย ๆ แค่นี้ทำไมพลาดคำพูดแบบนี้แทนที่จะช่วยกระตุ้นเกือบกลายเป็นบั่นทอนกำลังใจลูกน้องไปซะงั้น
โอ้โห แค่คำพูดนิดๆหน่อยๆนี้ส่งผลเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องพูดนะคะ การฟังก็สำคัญไม่แพ้กัน
การฟังหมายถึงยังไงครับ
ก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ การตั้งใจฟัง สังเกตภาษากายน้ำเสียงของคู่สนทนาด้วย การสื่อสารที่ดีมันไม่ใช่แค่เราพูดเก่งอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องฟังเป็นด้วย
เข้าใจแหละครับ คือต้องรับสารให้ดีด้วย ไม่ใช่แค่ส่งสารอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนสองทาง
สรุปแล้วก็คือคำพูดที่เราใช้ วิธีที่เราพูด น้ำเสียง ท่าที หรือแม้กระทั่งการฟังเนี่ย มันสะท้อนอะไรในตัวเราได้เยอะมากเลย ทั้งความคิด ความมั่นใจ วุฒิภาวะ
ใช่ค่ะ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองได้
เหมือนต้องคอยสังเกตตัวเองอยู่เรื่อย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องตระหนักรู้แล้วก็ค่อยๆ ฝึกฝนปรับไปเรื่อยๆ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่แรกหรอกค่ะ แต่เราพัฒนาได้เสมอ
ก่อนจบคลิปนี้อยากเชิญชวนท่านผู้ฟังมาร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กัน
ส่วนเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ